เบาดีลงดีครับ ก้าวเจริญ บวกนครดงบัง
ฝั่งบ้างนี่มันไหลมาทางขวา ฝั่งอื่น
ลมไปใส่มันก็ไปหันอะไรไป
ลมมันสับสน ส่ำกับอารมณ์คนนี่ล่ะ
กันกับวังสันติสุข
บ่เอา เปลี่ยนเป็นหนุ่ม
หนุ่มลงขวด
หนุ่มลงขวด
ใช่
วังสันติสุขนะพี่น้อง
หลังจากนั้นงวกกลับขึ้นมาหาบ๊วยเจริญ
วังสันติสุข
ของทีมงานกองฟ้า
จังหวัดสดๆนะครับ หน้าฐานจุดบั้งไฟนะพี่น้อง บนฐานก็คือทีมงานวังสันติสุขนะครับ เอฟซีเยอะนะครับ ใช่ดิ ความหวังของพี่ของน้องทางสูง วังสันติสุข
แต่ละมีเงินจักบาทเหมือนกันนะ นาย ลงขวด ลงขวด หรือลงขวด เอามา มาคุยกันเร็ว มันเหลืออะไรบ้างเด้อ ให้มันแล้วตะเวียงตะเวน เพราะว่าปืนใหญ่ ไปค้าไปขายเขาก็จะได้ขยับขยายนะครับ
ขออนุญาตท่าน เพราะว่ามันต่อกันมันเติมลงแล้ว หนุ่มลงขวดจากเมืองคอ ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ได้นะพี่น้อง
บ่
วังสันติสุขนะครับ
เมื่อไหร่แล้วคนมาจอดปั๊บ ก็จะได้เป็นเดียวครับ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราไม่ได้
เดี๋ยวเรา
เอ้ย 500 เย้
40
เอาละ เอาละ
เอา
50
มันก็ตื่นเต้น
ก็เป็นรถตกรถตก
โอ้ยมันในเวลา ทางมันลื่นนะครับ ถ้าพี่น้องเก็บเป็นแผ่นะครับมาคุยกันครับ บ๊วยเจาะเงิน
ระบบเข้าไปเริ่มทำงานนะครับ
เดี๋ยวปัญหาหาเนี่ยก็ได้โยหลังฐานที่หนึ่งเด้อ
มากน้อยแค่ไหนกดติดตามนะครับ
คุณ
ที่
วางสันติสุขหางดีเลย นะครับ
บ๊วยเจาะเงิน 70ครับจากลงมาอีก10 110วินะครับจังสิได้ตังค์
170ผ่านไปนะครับ
ครับ
ไปด้วยกันนะครับ
น่าสนใจครับดูดีครับมาติดตามครับเลขบน
พี่น้อง วังสันติสุข
ครับผม ที่บอกอยู่ด้วยกันนะครับเดินนะ ครับผม 70ผ่านไป ให้ความสนใจด้วย ครับ เลข80จะมาเบิ่งน้ำ
40ผ่าน
ผ่านไปลุ้นหมวกนะครับต่อไปลุ้นหมวก
เลข80ดูด้วย เขาหาหัวขาว ถ้าผลรอบมาเป็น
60ผ่าน เบาดีลงดี70ผ่าน
70ผ่านไป
นะโกนท้ายไปข้างนอกเลยนะครับ
ครับ ดูหาเวลาครับตามลงมา เซิร์ 385
385
ชัดเจนมากๆครับ
ไล่จอมขวัญนะครับ บ๊วยเจริญ
เอาไปเร็ว ตัวเร็วครับ ยับใส่ยับใส่ ต่องอ86
สีใหม่มาจากบ้านยอง นัดเดียวคุ้มหมดปี มีหน้าทงเดียวเท่านั้นละเฮ็ดทุกปี
กันไปเรื่อยๆ เวลาในตอนนี้ขยับมาที่200ผ่านไป
ขวาด้านขวาหันด้านซ้าย
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ดูกันไปครับยังไม่สรุปยังไม่ได้เบอร์ ยังเคลื่อนตัวลดระดับลงมาเรื่อยๆ หาอยู่ร้อยหา
เชิญอ่ะมาเดี๋ยวเอามาดิ
ครับผม
25 45ครับคือเลขกำกับนะครับ ของบ๊วยเจริญนะครับ
25 45ครับ 64,000 บาทชัดเจนท่าน
ซาซาตกใกล้ๆนี้หลายบ๊วยเจริญ เจ้าของเฟื่องก้อน คนใหญ่มันใหญ่จากหนองคู่บึงบูรขอให้มันจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปไหนละบ๊วย ไปดีก็มัน ไปที่ นี่เลย
จอการเดินทางนะครับบ๊วยเจริญหรือ ปอเขาหานะครับ ไร่จอมขวัญ รอดูนะครับ คุณ
ลาฟ้า บังไฟบังเอพาพร้อมบังปามโมมาก กับจำนวน40นะ
อึดใจเดียวอึดใจเดียว
เหยียบ ตีเรียบร้อย จากกันมาคอยอีก300
เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ
นะ
ระบบเผาใหม่เริ่มทำงานนะครับ
ออเดอร์ของพ่อแดงคักแล้วละ
เอาละครับโปรดติดตามนะครับปอเขาหาร
ปา ดโทน้ำแดง
นำบ๊วยเจริญ
ของไผ่แล้วนะ
หางที่
ดูนะครับทีมงานปอห้าวหานนะครับ
เข้าหางตัวยังไปมันสูงขึ้นไปครับ
หรือ บ๊วยเจริญนะครับ
เป็นพื้นป่าที่
โอ้ย
เข้าเลย น้ำหนักก็ยกลงสูงลงล่าง20ผ่านไปครับ คือสูงเท่าไหร่ก็ลองดู สูงสุดเลยนะ
45ครับบวก45มี50ด้วย
ตัดเราก็บอกให้หน่อย
น้องเพิ่นนะครับทีมงานปอห้าวหานนะครับ
กระเบียวทอง จากศรีสะเกษร่วมบริจาค200 บาท
400ผ่านไป
400ผ่านไปนะครับ
ทำไมครับเมืองไทยทำไมไทย ให้เมืองไทยเลยทีนี้
ครับผม
ต่อ กำลังจะเสีย
เท่าไหร่อึ่งไข่เดี๋ยวนี้
45
มาบ่เดี๋ยวนี้มัน
อึ่งไข่บ่ฮอดเอาขี้มันไป ครับ ทางท่านพ่อกำนันสมบัตินะครับ หรือว่า
ตามลงมา เตอร์ 430
430 นะครับ พอเฮาหาญ หรือบ๊วยเจริญ